วันนี้อาจเป็นวันที่ต้องใช้ความบากบั่นแรงกล้า วิญญาณจะถูกพรากไปโดยความโหดร้ายของสงครามณช่วงเวลาแห่งการเสียสละ เราต้องมีชัยเหนือศัตรู
หมอบต่ำๆเอาไว้แล้วไปต่อ ไป
เราจะช่วยโลกออกจากความมืดมิด ศัตรูของเราโหดเหี้ยม เราจะไม่ยอม เราต้องไม่พลาด
หน้าที่ต้องมาก่อน
เฮ้เป็นเลสนั่งสบายดีไหมเพื่อน
ฉันจับนายไว้แล้ว กล่าวไว้ มีคนตายไปแล้วตั้งกี่คน
เราต้องปฏิบัติภารกิจ
พาฉันออกไปจากที่นี่
ตายไปแล้วกี่คน
เราต้องทำตามคำสั่ง
หาที่กำบัง
โปรโมทบอกซิว่าเราเจ๋งแค่ไหน
ไม่มีภารกิจที่เกินความสามารถ ไม่มีการเสียสละที่กล้าหาญเกินไป
เราเข้าตามมา
ขอต้อนรับสู่การนองเลือด นายมาไกลจากเท็กซัสมากไอ้หนู